ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้ มาพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ ไม่ได้ลงคลิปมา1วันนะครับก็ไป ตามหาราคาทุเรียนมาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็มีส่งเข้ามาให้กับผมตอนนี้ผมได้ราคานะครับมาทั้งหมด3ลงด้วยกันมี3ลงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมจะทำให้ลงที่1ลงที่2ลงที่3เหมือนเดิมนะครับวันนี้มี3ลงนะครับก็ราคาก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับผมราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับทุกลงเลยให้ราคาสูงนะครับ ก็วันนี้ผมขอเล่านิดนึงนะครับมีน้องน้องนะครับเขาไปซื้อทุเรียนมานะครับ เขาได้ทุเรียนอ่อนนะครับก็เลย ส่งมาให้ดูนะครับขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นการเตือนภัยด้วยนะครับแล้วก็เป็นการให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นขาจรนะครับผมได้รับเรื่องมาขาจรนะครับที่ขับรถผ่านเส้นทางแล้วก็ซื้อทุเรียนนะครับจริงๆ ผมเองก็เคยเจอกับตัวเองนะครับเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากนะครับตั้งใจที่จะไปซื้อทุเรียนนะครับ ราคาก็สูงอยู่แล้วแล้วไปได้ทุเรียนอ่อนนะโดยที่เราไม่ต้องแกะตรงนั้นนะครับเอามาที่บ้านแล้วไปต่างจังหวัดนะครับราคาลูกหนึ่งไม่ใช่ถูกแล้วไปที่บ้านนะครับ ได้กินทุเรียนอ่อนนะแกะออกมา <laughs> ทุเรียนอ่อนนะครับก็เป็นความเจ็บปวดและก็รวดร้าวของผู้บริโภคนะครับขอร้องนะครับอย่าทำเลยนะครับผมนะครับจรรยาบรรณนะครับต้องมีด้วยนะครับในการค้าขายนะครับเราจะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนกลับนะครับก็จะมี น้องที่ส่งเข้ามาให้นะครับก็ฝากเตือนๆด้วยนะครับเป็นห่วงกันนะครับผมก็การเดินทางก็ไกลนะครับวันนี้กลับเข้ามาสู่เรื่องของทุเรียนนะครับ3ลงด้วยกันวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้กำลังใจยุทธพงศ์ด้วยนะครับราคาทุเรียนเอาที่เนินสูงก่อนวันนี้มี1ลงนะครับเนินสูงผมเริ่มให้ที่หมอนทองนะครับ AB อยู่ที่260น้ำหนัก 2-5 กิโลกรัมแล้วก็เกรด C อยู่ที่200นะครับน้ำหนัก2ถึง5กิโลกรัมนะครับ เกรด D อยู่ที่120ครับเกรด D จะเป็นไซส์ขนาดเล็กครับน้ำหนัก 1.2 บวกขึ้นถึง 1.9 ประมาณนี้นะครับนี่คือเกรด D นะครับผมตกไซส์100บวกนะครับ 2-6 กิโลกรัมนะครับเล็ก90บวก 1.2 กิโลกรัมขึ้นนะครับ โบเคนะครับผม60นะครับ60 บาทนะครับเป็นตำหนิโบเคนะครับส่วนกระดุมวันนี้นะครับกระดุมราคาสูงมากๆครับ AB อยู่ที่200นะครับ AB อยู่ที่200น้ำหนัก 1.6 ถึง 5 กิโลกรัมเกรด C อยู่ที่220ครับน้ำหนัก 1.6 ถึง 5 กิโลกรัมเกรด D 120 บาทนะครับผมน้ำหนัก 1.6 ขออภัยเกรด D 1.2 บวกนะครับ ส่วนพวงมณีวันนี้ ABC 240ครับน้ำหนัก 1.6 ถึง 5 กิโลกรัมเกรด D อยู่ที่120ครับน้ำหนัก 1.2 กิโลกรัมบวกนะครับผมนกกระจิบ AB นะครับนี่หลายท่านถามเข้ามานกกระจิบนะครับ AB 220นะครับน้ำหนัก 2-5 กิโลกรัมนะครับผม นวลทองจันทร์นะครับAB นะครับ 140 น้ำหนัก 1.6 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับ ต่อกันที่ชะนีนะครับ วันนี้เห็นมีAB นะครับ 190 นะครับ 2 ถึง 5 กิโลกรัม แล้วก็เกรด C 160 ครับ 2 ถึง 5 กิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ ต่อกันที่ลงที่ 2 เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ หมอนทอง AB นะครับ 260 นะครับ น้ำหนัก 2-5 กิโลกรัมนะครับ เกรด C อยู่ที่ 200 นะครับ น้ำหนัก 2-5 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เกรด D 120 นะครับ 1-2 1.2 กิโลบวกนะครับ กระดุม AB 290 นะครับ โอ้ ลงนี้ได้ 29 เมื่อกี้ 28 นะครับ 290 นะครับ น้ำหนัก 1.6 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับ ตัวค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ต้องขยาย <laughs> เกรด C 230 ครับ น้ำหนัก 1.6 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับผม แล้วก็เกรด D 120 นะครับ น้ำหนัก 1.2 กิโลกรัมนะครับ พวงมณี AB 240 น้ำหนัก 1.6 ถึง 5 กิโลกรัม เกรด C นะครับ 240 1.6 ถึง 5 กิโลกรัม แล้วก็เกรด D นะครับ 120 น้ำหนัก 1.2 กิโลกรัมบวกนะครับ ชะนีลงนี้ให้ 190 นะครับ 2 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับ AB ส่วน C 160 ก็เท่ากันนะครับ 160 2 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับ ก้านยาวอันนี้ AB 240 ครับ 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมครับ นี่คือราคา 2 รงนะครับ ส่วนอีกรงหนึ่งเนี่ยนะครับ ราคาเดียวกันเลยนะครับ ไม่อ่าน ลงนี้ไม่อ่านนะครับ ราคาเดียวกันนะครับผม ใครชอบตรงไหนหรือว่าอยู่แถวแถวไหนก็ลองติดต่อมาได้นะครับ ผมจะแนะนำให้นะครับ เพื่อที่จะสะดวกแล้วก็ใกล้เคียง ใกล้ตรงไหนก็ขายตรงนั้นนะครับ วันนี้ผมเองฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม วันนี้ yutthapong Chanal เองขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ